ปลูกอยู่นี่บ่
โดยปลูกอยู่นี่
ขอบใจ
ใจเด้อ
แวะเติมน้ำมันนิดนึง
เกินบ่เกินบอกแล้วตะขาบก็ต้องบอก
โอ้เด็กอาบน้ำเก่งแท้สบายดี มาลองดูว่ายำจีนที่อุดมไซจะเป็นยังไง อันนี้ไม่รู้อะไรอ่ะ เห็นมันน่ารักดีก็เลยมาวิชาลิ้นมากอ่ะ หอมมาก
โอ้ย เต็มโต๊ะเลยเนี่ย
ก็มันอยากกินทุกอย่างเลยหนังหมูหม่าล่าจะเป็นยังไง อืมแล้วก็มีน้ำจิ้มอันเนี้ยอีกอย่างหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าน้ำจิ้มอะไร ดูดุดันมากอ่ะ สวัสดีค่ะทุกคนทริปนี้เราจะขับรถเที่ยวลาวไปให้ถึงแขวงเหนือสุดของลาวเลย คือคลิปนี้ตั้งใจจะไปลองกินอาหารท้องถิ่นไปตลาด แล้วก็ไปดูว่าผู้คนแถวนั้นนะเขากินอะไรกัน แล้วก็เที่ยวนิดๆหน่อยๆตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในสปป.ลาวแล้วที่เมืองเงินแขวงไซยบุรี เราจะขับรถขึ้นเหนือไปเรื่อยๆ ไปทางแขวงอุดมไซแขวงหลวงน้ำทา แล้วก็แขวงที่อยู่เหนือสุดของลาวนั่นก็คือแขวงพงสาลี ซึ่งทั้งหมดสี่แขวงที่พูดมาเนี่ยเรายังไม่เคยไป ก็คงจะต้องค่อยๆขับกันไปเรื่อยๆ เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าถนนหนทางเป็นยังไง แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนด้วย ก็น่าจะใช้เวลาหลายวันอยู่ ส่วนขากลับเราจะกลับไทยทางด่านหนองคาย แล้วก็จะผ่านแขวงหลวงพระบาง แล้วก็แขวงเวียงจันทน์เนี่ยเราเคยไปเที่ยวบ่อยแล้วก็อาจจะแวะกินแวะเที่ยวนิดๆหน่อยๆแผนคร่าวๆก็จะประมาณนี้ พร้อมแล้วไปกินกินกินให้สุดลาวเหนือกันไปเลยจ้าจอดเกือบไม่ทัน ลิ้นจี่ อยากกินน่ะ
ว้าว
ขายยังไงคะ
ซาวพัน
สองพันโอเค เอาพวงหนึ่งค่ะ อืม
อันนี้มาแต่ไสปลูกแถวนี้เลยบ่ครับ
ปลูกอยู่นี่บ่
โดยปลูกอยู่นี่
โอ
อ๋ออยู่อ้ยู่แขวงนี้เลย
อืม
เด็ดมาแบบหักกิ่งมาเลย
ยี่สิบเนาะ อืม เปรี้ยวอมหวาน ขอบใจ <laughs> ไม่ค่างามแล้ว
ขอบใจเด้อ บ๊ายบายเดี๋ยวเรา
ขับรถมาไม่ทันไรก็ได้เสบียงแล้ว ไป
ไปดูเขาปลูก
น้องบอกว่าปลูกทางนี้ นี่ ลิ้นจี่ อู้น้ำน้ำกระเด็นมาพี่อุชิม
อืม
รสชาติออกแบบ
โอ้โห
เปรี้ยวๆหวานๆกินแล้วสดชื่น
ชอบรสนี้ชอบรสนี้เปรี้ยวหวาน ไม่ชอบหวานล้วน
เนาะเปรี้ยวๆหวานๆมันจะอร่อย
ชอบรสนี้มาก เออแววอยู่ใช่ไหม
<laughs> อืม
เราไม่ได้ผ่านแล้วนะ
อู้ดูอืมภูเขา เริ่มทางเริ่มชัน เริ่มขึ้นเขาลงเขาแล้ว นาขั้นบันได แต่ว่าเขาเกี่ยวไปหมดแล้วเขายังไม่ทำ
แล้วทำคงสวยน่าดูเนี่ย
เออเป็นนาขั้นบันไดที่แบบไม่ชันมากอ่ะ โอ้ แวะเติมน้ำมันนิดนึงกาส่วนเต็มถังค่ะลิตรเท่าไหร่ค่ะสิบเจ็ดพันกีบ ขอบใจ
ครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันกีบประมาณสามสิบสามบาทเก้าแสนสามสิบพัน
ทำ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า นับก่อนเลย ขอบใจ
เกินบ่เกินบอกได้แต่ขาดก็ต้องบอก
ปองหนึ่งค่ะ ซื้อน้ำ
ซื้ออะไรซื้อน้ำชาอีกแล้วโอ้โห
ซื้อน้ำ ไป <laughs> เติมน้ำมันรถแล้วก็ต้องเติมน้ำมันคนสิ
จ้า
<laughs> ไป
โอ้ตาย
โอ้ ชื่นใจ <laughs> แม่น้ำอะไรอ่ะ
ผมเห็นเรือข้างล่างเลย
เป็นหาดเหมือนหาดทรายอ่ะแล้วก็มีหินด้วยอ่ะ
เหมือนเป็นท่าเรือเลยมีคอนกรีตลงไปถึงในน้ำเลย
ไม่รู้ว่าแม่น้ำอะไรนะ วิสวยว่ะ วิอยากกางเต็นท์วิวแบบนี้เนาะ
มีป้ายข้างหน้าเขาบอกว่าเมืองอะไร
ปากแบง เลี้ยวขวา ที่เขานั่งเรือโดยสารกันนะเขาชอบมาแวะพักที่เมืองปากแบงแวะพักแวะกินข้าวอะไรอย่างนี้ที่เมืองปากแบง
อ๋อ
โอ้แม่น้ำอะไรอ่ะ แม่น้ำโขงเหรอ
ใช่ มาหิวน้ำอีกแล้ว มีมีน้ำอย่างเนี้ย โอ้น้ำชาน้ำชา <laughs> โอ้เสียได้ยังนี่
เฝอป่ะ
สิงคโปร์เฮ้ย
ข้าวปุ้นอ๋อข้าวปุ้นแห้งป่ะ
สิงคโปร์แห้งมัดเริ่มเลยกับสิงคโปร์ด้วยกัน
อ๋ออันนี้มันเสฉวนลูก เส้นดำหั้นแหละ
อืม
สองป่องเป็นทัด
เข้าใจเลย
สวย
<laughs> ได้น้ำชาอีกแล้ว
จ้ะ
เออ
วิหมู่บ้านเขาอยู่ในหุบอ่ะ
แล้วแดดกำลังสาดไปทั้งสีหมดเลย ดูดิ สวยมากเลยอยู่ที่หุบ เนาะ ว้าว
แต่ว่าทำไมบ้านเขาคล้ายๆกันหมดเลยอ่ะ
เออ โอ
โอ้เด็กหามน้ำ
้
โคตรแข็งแรงเลยอ่ะ
โอ้ ดูสิเด็กกำลังหามน้ำเลยนะวางลูกระวัง
มาเก่งแท้สบายดี <laughs> โอ้เด็กหาบน้ำแบบสองแกลลอนใหญ่ๆอ่ะ
เออ กูไปอาบน้ำด้วยนะแล้วก็หาบกลับบ้านเลย
แล้วเขาก็ตากผ้าอย่างนี้เลยข้างข้างทางเนี้ย
เอาตากผ้าธรรมชาติ
อืม
เมืองเขา
เพราะว่าแถวนี้เป็นตลาดแน่ๆเลยคนเยอะมากอะ อะไรอะที่นี่เมืองอะไรอะเราสามารถจอดได้ไหมอะที่นี่มันคือตลาดไหมอะ
ตลาด มีเด็กด้วย
ตลาดผลไม้ อ๋อก็อาบน้ำตรงนี้เลยอะ
อืม
เพื่อธรรมชาติอะ ตอนนี้เรามาถึงที่เมืองไซแขวงอุดมไซแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปหาอะไรกินในตลาดกลางคืน พี ที ซี อุดมไซ <laughs> ไป อาจจะมีอะไรให้เราชิมมั่ง กลิ่นหอมแต่ไม่รู้หอมอะไรรวมกันไปหมดเอิ้นอีหยังค่ะมันเป็นคืออย่าง
ปิ้งจีน
ปิ้งจีนขายยังไงคะ
สิบไม้สองห้าพัน
เอาเอาสิบไม้ รวมกันได้บ่
ได้ได้
<laughs> อ้าว
มีเนื้อมีหมูเนาะ มีไก
มีไก่เอ็นไก่
่ มี
เครื่องใน
หัวใจเนาะ
บ่แม่น
อันนี้หนังยัง
ตับหมูอันนี้หัวใจไก่
สาวห้าพันเนาะเดี๋ยวมาเอาเด้อขอบใจ
ใจ
อืมมีทะเลด้วยนะ มียำด้วยเดี๋ยวเราเดินไปให้สุดก่อนเฮ้ยอย่าบอกนะว่านี่ยำจีนน่ะ อยากกิน
ติดใจอยากที่หลวงพระบางใช่ไหม
เอาไปลอง
แสบแน่นอน
นี่เส้นอะไรไม่รู้เนี่ย
เป็นบุกไหม ลองดูไหมอ่ะ
เราไม่รู้อันนี้ด้วย เอาหูหมูด้วย เป็นไก่
ช่างเป็นโลได้ไหม
หูหมู สามสิบพัน ร้านเจ๊ไหม
แสบแสบ
ขอบใจ ได้แล้วสมใจอยากเป็นหนึ่งอย่างอยากกินยำจีนมากคือปฏิใจตอนที่ไปกินที่หลวงพระบางอ่ะอร่อยมาก นี่เดี๋ยวมาลองดูว่ายำจีนที่อุดมไซจะเป็นยังไงไปเดี๋ยวไปหาที่นั่งกิน อืม อยากกินมากยำจีนอ่ะน่ากินมากอ่ะอืม อืมหอม อร่อยเหมือนที่เคยกินเลยอ่ะอันนี้เป็นผักผักอะไรนะ ลืมชื่ออีกแล้วที่เขาไปทำผักดองอะผักอะไรอะลืม อืม อืมอร่อยอ่ะ อันนี้หมึก
ยังไง
เริ่มชาลิ้นแล้วคำที่สามเริ่มชาลิ้น อืมร้านนี้ชาลิ้นดีอะชอบอ่ะ อันนี้ไม่รู้อะไรอ่ะเห็นมันน่ารักดีก็เลยมาอืมเอาให้ชาลิ้นกันไปเลย เฮ้ยชาลิ้นมากอ่ะ
ใช่
เผ็ดและชา มันเป็นหนึบๆอ่ะบอกไม่ถูกคล้ายๆบุกอ่ะเอาพูดลองชิม
อืม
เป็นบุกๆแป้งๆบอกไม่ถูก แต่ว่าเข้ากับน้ำน้ำยำได้ดี เราเลือกมาอะไรมั่งจำไม่ได้ละขาไก่เอ็นไก่ เผ็ด เมื่อกี้ปอไปสั่งส้มตำเพิ่มมา หอมมากชิมส้มตำกัน อืม หอมมะนาวมาก ตำออกรสเปรี้ยวนำ
ใช่
เปรี้ยวนำแบบที่ปอยชอบเลยอ่ะ
เผ็ดด้วย
อืม เส้นมะละกอก็กรอบเส้นเล็กแต่ว่ากรอบมาก เมื่อกี้เหลือไปเห็น หมูกระทะ ต้องจัดสิจะรออะไร <laughs> สบายดี เลือกได้เลยบอกค่ะ อันนี้คือจานละห้าสิบพันเนาะอันนี้เนื้อวัวใช่ไหมคะโอเคเอาอันนี้หนึ่งแล้วก็ พวกขอสามชั้นอันหนึ่ง ผักโขมต้องเอาเลยจ้า ผักจานละหนึ่งหมื่นกีบ อุ๊ยขอโทษค่ะ เส้นอันนี้เส้นอะไรไม่รู้อ่ะเอาไปลอง นี่น่าจะเป็นน้ำจิ้มถั่ว อันนี้น้ำจิ้มสุกี้แน่นอน อันนี้ไม่รู้แจ่วอะไรอ่ะ น่ากินมาก
โอ้ย หมดไหมเนี่ย
ก็มันอยากกินทุกอย่างเลยเมื่อกี้ไม่เห็นน่ะหมูกระทะ
เต็มโต๊ะเลยเนี่ย
กินต่อจ้ะชามันยังไม่พอ ชาแล้วชาอีกอืม
นี่
อืม อันที่เป็นแผ่นๆอ่ะมัน มันหนึบมากเลยอ่ะ
หนึบมากอร่อยไหมสายพันธุ์
อืม
<laughs> พี่กินแล้วเมื่อกี้สายพันธุ์สีขาวอร่อยมากเมื่อกี้ไม่รู้จะเรียกว่าอะไร
อืม ก็ชอบเอ็นไก่อ่ะ
อ่า แอบชิมไปหลายไม้แล้วครับ
ก็อยากลองหนังอ่ะหนังหมูหม่าล่าจะเป็นยังไง อืมหม่าล่าร้านนี้ก็ไม่เบานะ
ชัดมากอะ
อืมเผ็ดแล้วเผ็ดอีก นี่เป็นเนื้อโรยงาหม่าล่า อืม เนื้อดีเขาย่างมาพอดี ไม่กระด้างเลยอ่ะ เนื้อเขานุ่มอ่ะ มา ขอเริ่มที่น้ำจิ้มถั่วกันเลย อืม น้ำจิ้มออกรสหวานหวาน หวานหวานมันถั่ว อร่อยอ่ะ สามชั้นรอบนี้ ที่ร้านเขามีน้ำจิ้มสามแบบนะ น้ำจิ้มอันนี้น้ำจิ้มสุกี้ อือหือ ร้อน แล้วก็มีน้ำจิ้มอันเนี้ยอีกอีกอย่างหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าน้ำจิ้มอะไร อืมอันนี้สีดูดุดันมากอ่ะ อืมมันคือน้ำจิ้มหม่าล่าทุกคน
บอล บ้านก็เป็นมา
<laughs> แล้วจิ้มเข้าไปเยอะมากพอคิดว่าเป็นน้ำจิ้มแจ่ว <laughs> โอ้
จิ้มอร่อยทั้งสามอันเลย
ใช่น้ำจิ้มเขาอร่อยทุกอย่างเลยมีน้ำจิ้มถั่วดินที่ว่าหมูกระทะที่ลาวเขาจะต้องมีอยู่แล้วใช่ปะอันนี้ก็อร่อยหวานนำ นัวถั่ว แล้วก็น้ำจิ้มสุกี้ก็อร่อยแล้วน้ำจิ้มหม่าล่านะอือหือเต็มคำไปเลยจ้า ปากเบิร์นแล้วอ่ะ ตั้งแต่ยำจีนใช่ปะ ก็แสบปากแล้วก็ชาลิ้นแล้วก็มากินเอ่อปิ้งหม่าล่าอีกแล้วก็มากินส้มตำอีกแล้วมาเจอน้ำจิ้มอันนี้หม่าล่าอีกอันนั้นอะไรอ่ะ
ปิ้งจีนจะเป็นหัวใจไก่
คำหนึ่ง
เพชรทุกอัน สายใจทุกอันเลยวะ ที่แปลกใจที่มีตำส้มตำอร่อย
อืม
เส้นเส้น
อืมอันนี้เส้นเด้งๆอ่ะที่เราไม่รู้ว่าเส้นอ่ะ น่าจะเป็นประมาณวุ้นเส้นแหละ
เส้นสีเทาไหมเมื่อกี้
เออสีสีเทาๆอ่ะ อืม เส้นอันนี้มันเป็นหนึบๆกว่ากว่าวุ้นเส้นมากเลยอ่ะ ปอมานิดเดียวอ่ะปอไม่เคยกินก็เลยไม่กล้ามาเยอะเนี่ยเส้นอันนี้อร่อยนะมันหนึบมากเลย ลองชิม เหมือนบุกผสมวุ้นเส้น แต่ เหมือนวุ้นเส้นมากกว่าแต่มันหนึบดี เออเพราะว่าอร่อยดีอ่ะเหมือนวุ้นเส้นเส้นใหญ่แล้วกรึบกรึบกรอบกรอบอ่ะ หมาล่าอีกสักที ไม่เข็ดไม่เข็ด อืม ย่างกรอบๆนะ ส้มตำ อืม เส้นมะละกอยังกรอบอยู่เลยอ่ะ เดี๋ยวไปหาที่พักแล้วก็พรุ่งนี้เช้าเราอาจจะไปเดินตลาดเช้าที่เมืองไซกันแล้วก็ น้ำกัดยอลปารีสอร์ทหรืออะไรสักอย่างวันพรุ่งนี้นะ ไม่ยังไม่แน่ใจนะคิดดูก่อนเพราะว่ามีคนแนะนำมาเยอะว่าถ้ามาอุดมไซให้ไปที่น้ำกัดยอลปารีสอร์ทเดี๋ยวดูก่อน